แต่งตัวสกปรกซกมกแบบเนี้ยถ้าไปนั่งเก้าอี้เขาถ้ามันเปื้อนขึ้นมาล่ะแกจะมีปัญญาชดใช้เหรอฮะ
แต่ว่าฉันเป็นเพื่อนกับพวกแกนะ
หนิงอยากอยู่บ้านสวยๆไหมลูก
ทำไมเหรอพ่อ
ก็พ่อเห็นหนิงอ่ะคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอ่ะก็พูดกันแต่เรื่องบ้าน ถ้าหากว่าหนิงอายอ่ะ พ่อก็จะพาไปอยู่บ้านพี่ออฟ จะได้อยู่บ้านสวยๆไงลูก
ไม่จ้ะ หนูจะอยู่บ้านหลังนี้
ลุงปะเนี่ย
บอมป้า
ใช่ใช่เออ ไม่ได้เจอกันตั้งแต่อยู่ม หกเลยเนาะ
ใช่ นี่แกยังดูหล่อดูเท่เหมือนเดิมเลยนะเนี่ยอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
ก็คิดถึงเพื่อนเก่าๆเหมือนกันเนาะ
เออ นัดเจอกันไหมอ่ะ รวมแก๊งอ่ะ
เออ ก็ดีเลยเอองั้นคืนนี้ฉันจะโทรหาเอกกับไอ้มันแล้วกันนะ
อืมดีดีดี นัดที่ไหนเจอวันไหนโทรมาบอกฉันด้วย ได้ไปกันนะ
เออได้สิ เออ เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าแกได้เลื่อนตำแหน่งผู้จัดการนี่
อืมก็เหนื่อยนะสิแต่ก็ยังดีนะเงินเดือนมันก็เพิ่มขึ้นด้วย แหมแกน่ะเกิดมาโชคดีเกิดมาก็รวยเลยนะพ่อแม่รวยก็อย่างนี้แหละ
เฮ้ย โชคดีอะไรล่ะ น่าเบื่อจะตาย เออ เออแล้วบ้านแกอยู่แถวนี้เหรอ
อืมใช่ ฉันก็มานั่งกินน้ำที่นี่บ่อยๆแหละอ่ะแล้วแกล่ะ ทำไมมาแถวนี้ล่ะ
เออพอดีฉันมาทำธุระแถวนี้นะ ก็เลยแวะมากินกาแฟที่ร้านนี้
อืมอืมอืม
กาแฟได้แล้วครับคุณลูกค้า ขอบใจมากเนาะ
อยากเจอเพื่อนๆเร็วๆจังเลยอ่ะ
อืมเออลุง งั้นเดี๋ยวฉันไปธุระก่อนแล้วกันนะพอดีรีบไปธุระว่ะ
อ๋อเอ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 อ
เดี๋ยวค่อยเจอกัน
จ้ะ
บาย
บาย น้องน้องมานี่หน่อย
ครับ
น้องรีบๆเลยนะพี่หิว
ครับใจเย็นๆนะครับต้องรอตามคิวนะครับ
อะไร จะให้ตามคิวได้ไงวะ นี่พวกเราจองห้อง วี ไอ พี เลยนะ แล้วจะให้พวกเรามานั่งรอเนี่ยนะ
เอ่อครับครับเดี๋ยวผมจะรีบให้ครับ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ รุ้งเอก
ใครวะน่ะ
เอ้า ก็ไอ้ไงจำไม่ได้หรอ
ไอ้หรอกเหรอ
อืม
วิ แต่งตัวเป็นแม่บ้านแบบนี้ฉันก็นึกว่า แม่บ้านจะมาทำความสะอาดโต๊ะให้เราซะอีกอะ
โทษทีนะพอดีว่าฉัน
เออเออเออไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรแล้วนั่งก่อนนั่งก่อน
ได้ได้ได้
เฮ้ย เดี๋ยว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  ใครใช้แกนั่งตรงนี้ฮะ
อ้าว ไม่ให้ฉันนั่งตรงนี้เราจะให้ฉันนั่งตรงไหนล่ะ
โน่นก็นั่งข้างล่างไงก็ดูตัวเองสิ แต่งตัวสกปรกซกมกแบบเนี้ยถ้าไปนั่งเก้าอี้เขาถ้ามันเปื้อนขึ้นมาล่ะแกจะมีปัญญาชดใช้เหรอฮะ
แต่ว่าฉันเป็นเพื่อนกับพวกแกนะ
เพื่อนเพื่อนเหรอ แต่งตัวกระจอกแบบเนี้ยพวกฉันไม่นับเป็นเพื่อนหรอกนะ อย่างดีเป็นได้ก็เบ๊อะ <laughs> ก็เหมือนตอนสมัยเรียนไงที่แกเป็นเบ๊ เป็นเบ๊ยังไงก็เป็นเบ๊อยู่วันยังค่ำมันแหละ โอ๊ยนู่นเลย ขยับไปไกลๆฉันเลยไป
อาหารมาแล้วครับ
อืม
อ้าวคุณ
อะไรจะตกใจอะไร
อืม
นี่เป็นคนใช้ของพวกเราเอง แล้วก็ไม่ต้องเรียกคุณคืนอะไรทั้งนั้นนะ
เออ ครับครับ
อ่ะยายคนใช้ ไปช่วยเด็กเสิร์ฟยกอาหารสิไป เอาไปสิ
โอเค
เออ เป็นเบ๊ไม่รู้จัก เฮ้ย
โอ้ยดูแต่งตัว
อ้าวบอมมาพอดีเลยอ่ะ
อ้าว เอ๊ะ รุ้ง แล้วไอ้ไอ้มันไปไหนอ่ะทำไมไม่เห็นที่โต๊ะเลย
ได้ละจ้า
อ้าวไอ้ นี่ทำไมแต่งตัวอย่างนี้อ่ะ ไม่มานั่งที่โต๊ะอ่ะ
ไม่มีอะไรมากหรอกบอมพอดีวันเนี้ยฉันให้ยายไอซ์อ่ะมาเป็นเบ๊ให้พวกเราอ่ะ
ใช่ แกดูสิการแต่งตัวแบบเนี้ย ถ้าใครเขารู้นะว่าเป็นเพื่อนเราอะ อายกันแย่เลยนะเว้ย
นี่ นี่พวกแกทำอย่างนี้กับเจ้าของร้านได้ไงเนี่ย
อะไรนะเจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
ใช่ นี่มันร้านของไอ้มัน พอดีฉันเห็นว่ามันเปิดร้านอาหาร ฉันก็เลยอยากพาพวกแกสองคนเนี่ยมาอุดหนุนมัน เนี่ยมันเตรียมโต๊ะ วี ไอ พี ให้เรานั่งเลยนั่นเนี่ย เนี่ยแทนที่แกจะขอบคุณมันแล้วทำอะไรกับมันเนี่ย
เออ แล้วทำไมแกถึงไม่บอกพวกเราไอ้
อาหารมาแล้วครับ ก็ผมกำลังจะบอกแล้วครับ
แต่
คือฉันเป็นคนไม่ให้บอกเองนั่นแหละ ปื้มกลับไปทำงานเถอะ
ไอ้เพื่อนรักโอ๊ย ฉันไม่รู้นี่ก็ฉันเห็นแกแต่งตัวแบบเนี้ยฉันก็นึกว่าแกเป็นแม่บ้านฉันขอโทษนะนะไอ้นะ
นี่พวกแกสองคนอ่ะคบเพื่อนที่ฐานะแล้วก็การแต่งตัวเท่านั้นเองเหรอ ที่ฉันแต่งตัวแบบเนี้ยก็เพราะว่า ไม่ทันแน่ๆเลยเนี่ยเพื่อนจะรอนานหรือเปล่า
คุณไอ้ ป้าขอโทษนะคะป้าไม่ได้ตั้งใจค่ะ
โอ้ย
ดูสิคุณไอ้เปียกหมดเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้ามดแต่ดูสิคะเปียกขนาดนี้สงสัยต้องกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกแน่เลยค่ะ แต่ว่านัดเพื่อนไว้ด้วยสิกลัวว่าเพื่อนจะรอนาน
เออคุณไอ้เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะพอดีป้าน่ะเพิ่งส่งเสื้อผ้าแม่บ้านลูกสาวของป้าไปซักรีดมางั้นคุณไอ้ใส่ไปก่อนได้ไหมคะ นะคะคุณไอ้
ก็คงจะต้องเป็นแบบนั้นแล้วล่ะค่ะป้ามด
ไปงั้นป้าพาไปเปลี่ยนนะคะ
ค่ะ
มาตามป้ามาเลยค่ะ
เออ ฉันต้องขอโทษแกด้วยนะไอ้ พอดีว่ารู้มันคนเริ่มก่อนอะ
อ้าว ฉันกับแกก็รวมหัวกันน่ะเฮ้ย ไอ้พวกฉันขอโทษนะ นะไอ้นะ
อืม ช่างมันเถอะ แต่ว่าฉันว่าฉันขอตัวกลับบ้านก่อนดีกว่า ส่วนพวกค่าอาหารเนี่ยเดี๋ยวฉันจะบอกพนักงานให้ลดให้พวกแกเป็นพิเศษเลยแล้วกัน ขอตัวกลับก่อนนะ บอม ไปกลับก่อนนะยังไงก็ขอให้พวกแกกินอาหารให้สนุกแล้วกัน
เออเออไอ้
ไอ้
ไอ้ ไอ้ พวกแกสองคนเลยนะเพื่อน เนี่ย เห็นไหม ถึงได้เสียเพื่อนดีๆอย่างไอ้ไปอ่ะ ไม่มีอารมณ์กินด้วยวะ พวกแกกินสองคนเถอะ
เฮ้ยบอม
พ่อดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อเป็นไงบ้างอะครับ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกลูก ก็อาการคนแก่นั่นแหละเป็นไปไหนหาย
โอ้ย ไม่ได้เป็นอะไร ก็ดีแล้วแหละพ่อ ที่หลังนะจะโทรไปอ่ะก็บอกให้มันละเอียดหน่อย พวกหนูก็มีงานนะพ่อไม่ได้มีเวลาว่างมาหาพ่อตลอดอ่ะนี่ก็ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ เออเนี่ยพี่ออฟเดี๋ยวก็รีบกลับไปเลยนะตอนบ่ายว่ามีคุยกับลูกค้าอีก
งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับพ่อ
ทำไมจะรีบกลับอะลูก
เอ้าพ่อก็หนูมีคุยธุระกับลูกค้าไงตอนบ่ายอ่ะ หรือจะให้พี่ออฟอยู่เลยไหมล่ะเดี๋ยวหนูจะกลับก่อน
ไปเถอะลูก
พ่อดูแลตัวเองนะครับ สวัสดีครับพ่อ
ฮัลโหล เออ โอ้ย ก็อาการเดิมเหมือนแกคนแก่เนาะเป็นเป็นหายหาย ฉันก็ไม่อยากไปอยู่หรอกนะบ้านสวนหลังเก่าๆหลังนั้นน่ะ ร้อนก็ร้อนแอร์ก็ไม่มี ฉันก็บอกให้พี่ออฟนะ บอกพ่อกับน้องอ่ะมาอยู่ที่บ้านฉันเขาก็ไม่ยอมมา ไม่รู้อยู่กันไปได้ยังไงอ่ะ ทั้งหลังเล็กทั้งเก่าทั้งโทรมแกโอ้ยเป็นฉันนะฉันอยู่ไม่ได้หรอก อุ้ยแกแค่นี้ก่อนนะมีสายเข้าอ่ะ จ้าเดี๋ยวเมามอยใหม่โอเคบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยววาเช็คให้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
หนิงอยากอยู่บ้านสวยๆไหมลูก
ทำไมเหรอพ่อ
ก็พ่อเห็นหนิงอ่ะคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอ่ะก็พูดกันแต่เรื่องบ้าน ถ้าหากว่าหนิงอายอ่ะ พ่อก็จะพาไปอยู่บ้านพี่ออฟ จะได้อยู่บ้านสวยๆไงลูก
ไม่จ้ะ หนูจะอยู่บ้านหลังนี้ หนูรักบ้านหลังนี้ แล้วหนูก็โตมากับบ้านหลังนี้ ถึงแม้จะเป็นบ้านไม้หลังเล็กๆก็เถอะ แต่หนูอยู่ด้วยแล้วหนูมีความสุข
นี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะพี่ออฟ
ก็เราถูกหลอกไงวะผมบอกคุณแล้วอ่ะให้ศึกษาให้ดีก่อนแล้วก็ให้อ่านเอกสารให้ดีแล้วทีนี้จะทำยังไงถ้าหาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้เนี่ยเราสองคนเนี่ยถูกฟ้องร้องล้มละลายนะวะ
พี่อย่ามาโทษวาได้ไหมอ่ะ ความผิดพี่นั่นแหละที่ไม่ห้ามวาเองอ่ะ
อย่ามัวมาโทษกันดีกว่าตอนนี้เราต้องช่วยกันหาวิธีที่จะหาเงินมาใช้หนี้นะวา เดี๋ยวผมอ่ะจะออกไปหาเพื่อนนะ
อ้าวลูก
สวัสดีครับพ่อ
ไปไปเข้ามานั่งก่อน
อ้าว เอากระเป๋าเสื้อผ้าไปไหนกันเหรอพี่ออฟ
เออ คือ พี่กับวาว่าจะมาขออยู่ที่บ้านพ่อสักพักนะ คือตอนเนี้ยพี่กับวาถูกฟ้องร้องล้มละลาย ถูกยึดทุกอย่างไปหมดเลย ก็เลยจะมาขออยู่ที่ที่บ้านพ่อสักพักครับ
ไม่ต้องขอหรอกลูก บ้านหลังเนี้ย มันก็เป็นบ้านของออฟเหมือนกัน ดูว่าด้วยนะลูก ถ้าหากว่าอยากจะอยู่บ้านหลังเนี้ย แล้วก็ไม่รังเกียจบ้านหลังเล็กๆเนี่ย ก็อยู่ได้ตามสบายเลยลูก
ขอบคุณนะคะพ่อ แล้วก็ต้องขอโทษพ่อด้วยนะคะ ที่หนูเคยดูถูกแล้วก็รังเกียจบ้านหลังนี้ค่ะ ว่ามันเก่ามันโทรม แต่ตอนนี้วารู้แล้วว่าทำไมพ่อถึงอยู่บ้านหลังนี้ เพราะพ่อไม่ยึดติดกับความหรูหรา ไม่ยึดติดกับความสุขสบาย
พ่อก็ดีใจนะลูกที่วาคิดได้แบบนี้ ต่อไปเนี้ย มาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะลูกนะ ที่ผ่านมา ก็ถือซะว่ามันเป็นบทเรียน
ขอบคุณอีกครั้งนะคะพ่อ
เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเถอะฝนมันจะตกแล้ว